สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนัดรถสวยมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีรถอัลติสเข้าใหม่อีกหนึ่งคันมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ คันนี้นะเป็นอัลติส หนึ่งจุดแปด เอส ESPORT นะคะ รถปี สองพันสิบสี่ นะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ เป็นสีดำสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็เป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่โฉมไม่ได้เชนนะคะ ได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ เก้ากไก่รจุฬาห้าเก้าหนึ่งเก้า นะคะ โลโก้คันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจังด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นสามเส้นนะคะ เป็นสีดำเงาเงานะคะ สามเส้น ไฟหน้านะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วกลมๆใสๆเลยมาพร้อมกับไฟ daytime ด้วยนะคะ คันนี้นะ ด้านล่างนะคะ ก็มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันเลยนะคะ คันนี้ล้อแม็กซิ่งนะคะ อันนี้ล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนแม็กมาให้แล้วนะคะ ล้อแม็กสวยๆเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นยางมิชลินด้วยนะคะ ยางมิชลินสวยๆเลยนะ คันนี้ยางก็ยางปีใหม่ด้วยอ่ามิชลินปี ยี่สิบสอง ยางปีนี้เลยนะคะ เป็นยางต้นปีปีนี้เลยนะคะ สวยๆเลยใช้งานได้อีกยาวไกลนะคะ ช่วงล่างของรถคันนี้ก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ รอยซีลเดิมๆ หัวน็อตด้านในนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยๆเลยนะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ คันนี้นะติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือแต่งมาให้พร้อมหมดเลยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดขอบด้วยเส้นโครเมียมนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามก็เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเขาเลยนะคะ แล้วก็ตรงขอบประตูนะคะ ขอบประตูขอบกระจกเขาก็เป็นเส้นโครเมียมลากยาวดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่นะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คือพร้อมใช้งานเลยไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลย เพราะว่าชุดแต่งเขาแต่งมาให้ครบอยู่แล้วนะคะ ชุดแต่งจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ได้ชุดแต่งจากโรงงานเลย เครื่องยนต์ พันแปดร้อย ด้วยนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆ โครงสร้างเดิมรอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเห็นเด่นชัดเลยนะคะ นี่คือแบบ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนรับประกันเลยนะคะ รถที่เพชรยนต์นะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ นี่ติดสเกิร์ตให้รอบคัน ติดสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือชุดแต่งครบจัดหนักจัดเต็มเลยล้อแม็กด้วยนะคะคันนี้นะ ไฟด้านท้ายดีไซน์มาอย่างสวยงาม ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ด้านล่างก็มีในส่วนของไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังนะคะ สองจุดเลยนะ เป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุดแปด S ESport นะคะ ติดสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ โลโก้ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ มีคิ้วโครเมียมนะคะ ตัดผ่ากลางตรงแผงประตูด้านหลังด้วยนะคะ กระจกก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้าติดอยู่นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาอัลติสสีดำอยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ผ่อนอยู่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถได้ทุกอาชีพอยู่ต่างจังหวัดออกรถได้เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ คันนี้นะได้ไปพร้อมใช้งานเลยชุดแต่งครบจัดหนักจัดเต็มนะคะ สเกิร์ตรอบคันติดสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้วล้อแม็กด้วยนะคะ ติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วด้วยนะคะคันนี้นะห้ามพลาดเลย สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เบอร์นี้ add ไลน์นัดเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ก็ตกแต่งภายในเป็นโทนสีดำสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวนัทจะให้ชมเลขไมล์กันก่อนนะคะคันนี้นะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ มือจับประตูด้านในของคันนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะ ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะ สภาพพวงมาลัยก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงคันนี้นะคะ ก็เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดสวยๆเลยนะคะ ตกแต่งเป็นภายในทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้นะสวยๆเลย มีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ มีช่องวางแก้วด้านข้างให้สองใบตก ตัดขอบด้วยเส้นโครเมียมนะ ดีไซน์มาสวยงามเลยนะคะ ในส่วนของเบาะคันนี้นะก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสภาพสวยๆเลยนะคะ สภาพเต่งๆตึงๆ ไม่ฉีกขาดเลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ แน่นเปี้ยเลยนะ ในส่วนของเบาะก็เป็นแบบอัตโนมือนะคะ ลูกค้าปรับมือเอาเองเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ก็สภาพเดิมๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ รับประกันเรื่องของโครงสร้างเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ มาชมกันต่อที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆนั่งสบายๆเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งเลยนะ อ่ะขออภัยค่ะ กระเป๋าจิงโจ้มีให้หนึ่งฝั่งนะ ฝั่งเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าสวยเลยนะคะ ภายในคันนี้นะ กิ๊กๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดอะไรเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็คันนี้มีในส่วนของถาดท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถาดท้ายนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังมีถาดท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สวยๆเลยนะ ด้านล่างนะคะเขามีอะไรให้เราบ้างมาเปิดดูกันนะ อ่ะ มีล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงให้ครบนะคะ ล้ออะไหล่เนี่ยเขาจะเป็นแม็ก แม็ก แม็กซิ่งเรียบร้อยแล้วไหมอะสวยๆเลยนะคะคันนี้นะ หัวน็อตด้านหลังก็สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนนะคะ บอดี้ด้านหลังก็นี่เลยจุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดขอบยางไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ รับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คันนี้คุ้มค่าเลยไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเลย เพราะว่าเขาให้ชุดแต่งมาครบรอบคันอยู่แล้วนะคะ เป็นชุดแต่งเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอน เครื่องยนต์แท้ไม่มีการยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องมาอย่างแน่นอนนะคะ จุดมาร์คแต้มสีนะคะ ก็มีให้เห็นเด่นชัดอยู่นะคะ คานหน้าเดิมๆหัวน็อตไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ รอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะโลโก้โตโยต้านะคะ ก็มีให้เห็นอยู่นะคะ เห็นไหมเอ่ย มันอาจจะมืดๆหน่อยนะนี่นี่นี่นะคะโลโก้โตโยต้ามีอยู่เลยนะคะฉงนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะคะ นี่นะคะ จิกลงไปนะเห็นรอยเล็บเลยนะคะ คือฝาเดิมๆเลยนะคะ จะมีขอบยางนะคะ อยู่ตรงฝากระโปรงนะคะ ถ้าเราจิกลงไปเนี่ยจะเห็นรอยเล็บแสดงว่าฝาหน้าเดิมๆแน่นอนนะคะคันนี้ลูกค้าได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนมีแต่คำว่าคุ้มค่านะคะ ห้ามพลาดเลยนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS หนึ่งจุดแปด S ESPORT นะคะ รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ กับราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะ ตกผ่อนเดือนละ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะ สามารถทักหรือโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เบอร์นี้แอดไลน์นัดเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ